สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับถูกใจใช้แล้วชอบนะคะ หรือว่า My Favorite เดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ วันนี้มาเลทนิดนึงนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาอัดจริงๆลืมนั่นแหละ พูดอะไรเยอะแยะนะคะ <laughs> ก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงของที่ถูกใจใช้แล้วชอบในเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็อาจจะมีเป็นบางตัวที่ ใช้แล้วชอบเลยแล้วก็แบบเอามาพูดถึงในวันนี้ด้วยนะคะ เหมือนขี้โกงไงไม่รู้นะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะเอาเป็นตัวนี้ก่อนเลยเนาะ Garnier micellar cleansing water นะคะ ซึ่งตัวนี้อาจจะงงๆว่าทำไมหน้าตามันแบบนี้ ถ้าจะเคยเห็นกันน่าจะเคยเห็นเป็นรุ่นแบบนี้ มันคล้ายกันแต่ว่าฝามันไม่เหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยว่าซื้อมาจาก IG นะ ราคา 480 มั้ง โดยประมาณนะคะ เขาบอกว่าเป็นหัวรุ่นใหม่ ตัวนี้ไม่มีขายในเมืองไทยนะ มันก็จะมีเหมือน pre-order อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีขายแค่เมืองนอกเนาะ ทีนี้ซื้อมาก็ใช้แล้วชอบมากดูสิ ซื้อมาประมาณเดือนหนึ่งได้มั้ง ก็ใช้ไปเยอะมาก คือใช้บ่อยมากค่ะ มันไม่มีกลิ่น แล้วก็ล้างสะอาดมากๆนะ ก็คือชอบ พอได้ไปฮ่องกงไปเจอเขาขายอยู่นะคะ ก็109 เหรียญ ต่อ 109 เหรียญต่ออัน คือประมาณรวมลดแล้วอะไรแล้วตกประมาณ300เท่านั้นนะคะ ก็300หน่อยๆอ่ะ320หรือยังไงเนี่ยมั้ง ก็เลยซื้อประตูอีก2อันนะคะ ก็คือชอบมากจริงๆนะตัวนี้ ถ้าใครมีโอกาสหรือว่าหาซื้อได้ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ Garnier Micellar สีชมพู นะ ตัวต่อไปนะคะ เอาเป็นกันแดดเนาะ ตัวนี้ก็เป็น Fracora Placenta UV Whitening Spray คือกันแดดนั่นแหละ เป็นกันแดดแบบสเปรย์นะคะ นี่มันสามารถฉีดแบบนี้ได้เลย แล้วก็ฉีดทับเมคอัพอะไรไปได้เลย แล้วแบบมันสะดวกอะพกพาง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน happy อะกันแดดได้ แล้วก็พกขึ้นเครื่องอะไรอย่างนี้ได้เลย เพราะว่ามันแค่ 60 ml ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นเขาเรียกอะไร สกินแคร์ก็ยังอยู่ที่ยี่ห้อเดิมนะคะ คือ Fracora นั่นเอง คือเดือนที่แล้วเนี่ย พอดีว่าที่วัตสันน่ะเขาขายตัวนี้ ตัวนี้ก็คือตัวเขาเรียกอะไร เซรั่มหรือเปล่า placenta extract นะคะ ก็คือเป็นเซรั่มน้ำใสๆรกหมูอ่ะ อันนี้คือไซส์ 15 ml ที่วัตสันมันขายอยู่ 890 ชิ้นที่ 2 1 บาท ก็เลยคือเคยใช้อยู่แล้วช่วงหนึ่งมันใช้ดีมาก ทำให้ผิวแน่นผิวแข็งแรงผิวเรียบเนียนนะ ก็เลยซื้อมา ตุนประมาณนั้นก็หยิบมาใช้บ้าง ชอบอะชอบมัน แล้วทีนี้อันนี้มีอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นครีมที่เอาไว้สำหรับใช้คู่กันพอลงนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยครีมนะ ก็ ใช้คู่กันแล้วดี คือจริงๆตัวนี้ใช้กับอันอื่นก็ดีนะ เคยเอาไปใช้กับตัวอื่นก็ดีเหมือนกัน แต่พอใช้คู่กันแล้วก็โอเคนะคะ เป็นเนื้อมันเป็นครีมแบบไม่เหนียวอ่ะ มันเหมือนชุ่มชื้นดีนะคะ ก็เป็นเดือนที่แล้วก็คือใช้อันนี้แล้วชอบ จริงๆใช้หลายตัว แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ ใช้รู้สึกว่าหน้าไม่ไหวแล้วแล้วเอานางมาใช้เนี่ยก็คือรู้สึกว่าทำให้หน้าดีขึ้นแข็งแรงขึ้นประมาณนั้นนะคะ มาต่อกันที่แป้งนะที่หยิบใช้แล้วชอบนะคะ ก็คือเป็นยี่ห้อเดียวกันนั่นก็คือโซลาหรือโซล่านั่นเองนะคะ เป็นของเกาหลีเนาะตัวนี้เป็นแป้งดินน้ำมัน แป้งดินน้ำมันตัวนี้ของวาใช้เป็นเบอร์ 23 ใช้ได้นะ อาจจะแบบขาวไปนิดนึง แต่ก็มันไม่มีสีอื่นแล้วอะก็ต้อง 23 แล้วนะคะ มันมี 21 กับ 23 ตัว 23 วาก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เนื้อเนี่ยละเอียดปกปิดดีนะ มันไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นฟองมันไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นรองพื้นนะ มันรู้สึกเหมือนเป็นแป้งนะคะ ใช้แล้วก็โอเคเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นprimer press powder matte translucent นะ ตัวนี้เป็น แพ็กเกจ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กพอเปิดมาก็จะเป็นเนื้อแป้งที่แบบเนียนมากนะคะ มันเป็นแป้งโปร่งแสงอะ่ะ แล้วก็สามารถที่จะทาทับ เติมระหว่างวันอะไรอย่างนี้ได้เลย ก็เป็นตัวที่หยิบใช้บ่อยแล้วก็ชอบนะคะ ในเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ตัวต่อมานะคะ ก็ขอเป็นแป้งอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น ซื้อมาได้สักพักนึงแล้วอะแต่ว่า เพิ่งหยิบมาใช้ได้ช่วงเดือนที่แล้วนี่เองก็คือเป็นinnisfree นะคะ No Sebum Mineral Powder ตัวนี้เขาบอกว่าสำหรับคนที่ ผิวมันจะ ทาแล้วแบบผิว matte เอ้ยตัวนี้ matte จริงนะ แบบทาเข้าไปแล้วแบบรู้สึกเลยว่าผิวมันช้าลงจริงๆนะคะ ก็เป็นแป้งฝุ่น เป็นแป้งฝุ่น อุ้ย เป็นแป้งฝุ่นที่แบบฝุ่นขาวๆเลยอ่ะ เหมือนแบบแป้งมันหรืออะไรอย่างนี้เลยนะ แบบใช้แล้วก็ปัดเป็นตอนสุดท้ายหลังจากแต่งหน้านะคะ ก็รู้สึกว่า มันทำให้มันน้อยลงจริงๆด้วยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็น cushion นะคะ เป็น cushion หรือว่าแบบรองพื้นนั่นเองนะ ตัวนี้เป็นของ Laneige นะคะ Laneige BB Cushion ที่วาใช้ตัวนี้เป็นเบอร์ 31 Brown Beige คือเราจะไม่ค่อยเห็นเลข 31 สำหรับแบรนด์อื่นๆที่เป็น cushion เท่าไหร่จะเห็นแต่เป็นสีอ่อนๆเนาะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า มีสีเข้มแล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะคะ ก็ใช้แล้วชอบนะ แบบถ้าวันไหนขี้เกียจรองพื้นอลังการก็ใช้ตัวนี้ตบๆๆๆไม่ต้องลงแป้งเลยก็จะหน้าแบบ สาวเกาหลีเรียบๆเนียนๆเหมือนกันนะคะ ก็จริงๆเฉด31เนี่ยมันออกชมพูนะ แต่ว่าสีมันค่อนข้างเข้มมันก็จะแบบกลืนๆเบลอๆไปได้แล้วก็ shading เพิ่มนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าโอเค ตัวต่อมานะคะเป็น ลิปสติกนะคะ ตัวนี้เป็น YSL เบอร์ 6 จำชื่อสีไม่ได้แล้วนะ เคยมีลิปของ YSL แบบนี้กับเขานะคะ ซึ่งลิปมันหน้าตาแพ็กเกจสวยงามมากเนาะ แล้วก็นี่คือสีที่ใช้นะคะ ก็คือสีที่ทาอยู่นะ สีมันจะออกแบบกอสผู้ดีผู้ดี มันจะไม่ได้เป็นสีหนาหนักอะไรยังไงเลยอะมันจะสีแบบ วาวๆเหมือนเราทากอสนะคะ แล้วก็กลิ่นแบบ หอมๆแบบ เครื่องสำอาง high-end มันจะชอบมีกลิ่นหอมๆอะไรประมาณนี้นะคะ คือสามารถทาได้แบบทุกโอกาสนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ธรรมดาทั่วไปเที่ยวเล่นหรือว่าเป็นแบบเป็นงานเป็นทางการนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หยิบใช้บ่อยในเดือนที่แล้วแล้วก็ชอบนะคะ ก็สวยดีหวานๆเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทาปากสีเข้มแดงเดิงอะไรเท่าไหร่ก็จะทาเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือ Urban Decay Naked Smoky นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือเอาจริงเพิ่งได้มาเมื่อวันที่ 31 ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็ใช้มา 2 วันก็เอามาชอบเลย <laughs> คือจริงๆมันเป็นจริงๆมันซื้อเมื่อตอนสิ้นเดือนอะแล้วคือมันก็ชอบเลยอะคือเห็นครั้งแรกก็คือชอบคือจริงๆชอบแพ็กเกจ Naked อะว่ามีอยู่แล้วคืออันหนึ่งคือ Naked 1 แล้วก็ไม่เคยซื้อ 2 และ 3 เลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เฉยๆสีก็ธรรมดาอะไรประมาณนี้นะ แต่พอมาเจอเป็น Smoky แล้วแบบรู้สึกว่าเอออันนี้ฉันต้องมี 1 ด้วยแพ็กเกจมันหรูหราจริงๆนะ มันแบบไม่ได้หนักมากแต่ว่ามันดูแบบแข็งแรงเป็นพลาสติกนะคะ เป็นพลาสติกอะคือพูดไม่ถูกแต่ว่ามันดูหรูหรามากนะ แล้วก็อันใหญ่หนัก มีน้ำหนักนิดนึงเหมือนกันนะคะ คืออ่ะด้วยสีเนี่ยบอกตรงว่าสีเนี่ยมันก็เหมือนเดิมอะเหมือนไม่ได้มีสีอะไรที่แบบกรี๊ดอะไรมากมายนะคะ ก็ด้วยมีความรู้สึกว่าสีที่อ่อนๆที่ว่าจะชอบทาเป็นเบสลงก่อนเลยเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมี ก็จะมีแบบออกทองไปเลย มันจะไม่ได้มีบอกออกเบจน้อยๆ หรือชมพูหรืออะไรประมาณนี้เท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ค่อยชอบตรงสีอ่อนๆเท่าไหร่นะ ส่วนสีเข้มตรงนี้ก็ไม่ได้ดำจนสุด แต่มันก็ถือว่าดำนะ แล้วก็shimmer มาก สีแบบสี matte matte มันน้อยมาก มีอยู่แค่3สีเองอะแล้วก็มีสีน้ำตาลตัวนี้ที่แบบค่อนข้างสวยเอามาคัดเบ้าอะไรได้นี่ตาที่วาทาอยู่ตอนนี้ใช้เป็นสีที่2แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ คัดเบ้าแล้วก็ใช้สีดำช่วยนิดนึง ก็เนื้อสีหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนที่เคยใช้ Naked ก็จะรู้เลยว่าเนื้อมันดีควรค่ากับการมีไว้นะ คือพอมี คือจริงๆอ่ะคนเราไม่ต้องซื้อทุกสีทุกอันทุก Naked อะไรก็ได้ เลือกเอาอันใดอันหนึ่ง อันนี้มันบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้แต่งหน้าหรือแต่งหน้าเบาๆจะไม่ค่อยเหมาะกับตัวนี้นะคะ ก็สำหรับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็หมดแล้วนะคะ ขออภัยที่late มานะโพสต์วันนี้นะ ก็ยังไงพบกันใหม่เดือนหน้านะคะเดี๋ยวใช้อะไรแล้วก็ชอบอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ